ซ้าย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 เฮ้ยต้นไม้เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
She's the it girl, the one to know. Out of your dreams, she makes it known. She's A-list, but no one knows what I know, what I know.
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะคะ ตั้งใจ จะมาถ่ายรูปวิวแบบคูลๆกันพายเรือจ้า แล้วตอนนี้คือฝนตกนะคะ เราก็ไม่มีที่หลบฝนด้วย ก็คือมาหลบใต้สะพานตรงนี้ ถามว่าเปียกไหม เปียกมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆกัน ใครจะมาเที่ยวช่วงนี้ก็ อากาศก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ถ่ายรูปไม่ได้เลยวันนี้ ฝนแบบ หนักหน่วงมาก
ต้องไปที่จุดลงทะเบียนเรือก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบเย็นๆนะคะ เย็นๆเปียกๆเพราะว่าฝนตกจ้า มันก็ติดต่อ
ภาพตอนนี้นะคะ น้ำท่วม นี้มาหาที่หลบฝนกันนะคะ
No. She'll chew you up and spit you out. She'll take your soul without a doubt. She'll break your heart, 'cause no one knows what I know, what I know. I know what she has to hide. She will cut you deep inside. You should turn and run, 'cause you don't know what's behind those.
นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่น แล้วก็เย็นเพราะฝนตก ฝนยังตกอยู่เลยตอนนี้ โอเค เดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้องกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่า
บรรยากาศมันก็จะ เงียบๆนะคะ เพราะว่าฝนตกก็เลยไม่มีคน มีแค่พวกเราที่มา เพราะว่าตอนแรกเหมือนมันจะเหมือนมันจะไม่ตกนะ แต่มันก็ตก
ก็คือเปียกมากณจุดจุดนี้ บรรยากาศดีนะคะ ถ้ามาช่วงแบบแสงดีๆอย่างเงี้ย ไม่มีฝน น่าจะ ได้รูปสวยเลย อันนี้เป็นทางเดินนะคะ ข้างหน้ามีต้นไม้ คือปกติอะช่วงที่น้ำลงอะตรงเนี้ย มันจะลงเดินแบบเนี้ยได้เลย แล้วเราก็ต้องเดินแล้วก็ลากเรือ แต่ว่าตอนนี้คือน้ำขึ้น เนี่ยค่ะ น้ำมันก็จะลึกประมาณนี้ คือช่วงนี้น้ำขึ้นแล้วนะ ก็เลยสามารถลงเดินได้ เพราะว่า ฝนน่าจะตกมาหลายวัน แล้วก็วันนี้พายุเข้าด้วย ถ้าเป็นที่เขามากันปกติก็ต้องลงเดินแล้วก็ลากเรือนะคะ แต่ว่าอันนี้คือน้ำไม่ได้ตื้นมาก เราก็เลยสามารถพายเรือได้ แต่สวยมากนะ อันนี้นะคะเราสามารถลงมาถ่ายรูปได้ นี่น้ำไม่ลึกนะคะ มันจะเป็นทางเดินแต่ว่าเหมือนน้ำมันขึ้น ก็เลยสามารถแบบ ถ่ายได้ เฮ้ยบรรยากาศดีนะทุกคน ดีมากเย็นมาก แล้วก็เปียกมากจ้า ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมหามุมถ่ายรูปกันนะคะ ก็จะ ทุลักทุเลนิดนึง นะคะ บรรยากาศเผื่อใครจะมาหา reference ในการถ่ายรูปนี่เลย นะคะ ฝนหยุดแล้วนะคะ ก็ได้รูปกัน พอสมควรนะคะ สภาพก็จะเปียกกันประมาณนี้เลย อากาศก็โอเคขึ้นแล้วนะคะ คือเมื่อกี้คือฝนตกแบบตกจริงๆอะทุกคนมันไม่ใช่ตกแบบ สวยๆฟุ้งๆอะคือตอนแรกกะว่าเราจะต้องกลับกันแล้วนะคะเพราะคิดว่าไม่ได้ถ่ายรูปแน่นอนแหละเพราะฝนน่าจะตก แต่คือพอรอสักพักหนึ่งอะก็เลยหาที่หลบฝนกัน แล้วก็เฮ้ย ได้ว่ะเออแบบมันสามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไร มัน ยังหามุมถ่ายรูปได้อยู่ ให้เช่าแบบครึ่งวันเช้าหรือครึ่งวันบ่ายก็ได้ เพราะมันจะราคาแค่สามร้อยแต่ว่าเราสามารถแบบเอออยากพาไปนู่นนี่นั่นได้ แต่ถ้าคุณเช่ามาแค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ย บางทีมาเจอฝนแบบเราเนี่ยเรียบร้อยจ้า คือทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคือถ้าจะมานะคะ แนะนำเช่าเป็นแบบครึ่งวันสามร้อยคุ้มกว่านะคะ ทุกคนเอาจริงมุมถ่ายรูปมันได้เยอะนะ ได้แบบหลายแนวมาก คือถ้ามาวันธรรมดาก็คนก็อาจจะไม่เยอะมาก
Those blue eyes. What's behind those blue eyes?
อากาศ
What's behind?
Those blue
หลังจากที่เราบอกว่าฟ้ามันเริ่มสดใสไปทางขวาดีกว่าไหม ข้างบนนะคะฝนมาอีกแล้วจ้า แล้วก็เหมือนจะเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพายเรือหนีฝนกันดีกว่า ทุกคนมันสวยมากเลยอะซ้าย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 หน้าต้นไม้ คือแบบดีอะอันนี้คือแบบใช้โทรศัพท์ถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะ สวยมาก
ตกอีกแล้วนะคะ ไม่รู้จะตกอะไรเยอะแยะ ตอนนี้คือต้องพายเรือหนีฝนกัน ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่าด้วย คือแบบ เออเนาะ เมื่อกี้ฟ้ายังเปิดอยู่เลย ทุกคนคืออากาศมันแปรปรวนมากอะช่วงมรสุมอะก็แบบมีแบบพายุเข้าบ้างอะไรบ้างเนาะ คือตอนเนี้ยคือ คืองงกับอากาศมากอะแดดออกอีกแล้วจ้า เมื่อกี้คือฝนจะตกลงเม็ดแล้วด้วย น่าจะถูกทางอยู่นะ เฮ้ยหรือเราหลงวะ
ตอนนี้กำลังหาทางไปกันอยู่นะคะไปไหนดีขวาซ้าย ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ได้อยู่โอเคไป ทางมันก็จะ advance นิดนึงนะคะ ก็น่าจะถูกอยู่นะแต่คือเมฆฝนมันไล่หลังเรามาตอนนี้คือเปียกมากเปียกอีกแล้วเปียกตลอดที่นี่
She's turning heads and taking names, but in her mind, it's all a game. She'll make you feel like you're the one,
นี่เราอยู่ที่ป่าบัวกันนะคะ ก็ เรือก็จะพายากนิดนึง เพราะว่ามันจะมีพวกรากบัวพวกแบบ
but you don't know what I know.
สายบัวอะไรเงี้ยเยอะ
I know what she's got for you. She will tear your world in two. You should turn
เราจะต้องลอดใต้สะพานกันนะชิบหายแล้ว ก็คือทุกคนจะต้องนอนลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดข้ามไปโอ๊ย นี่นะคะ วิธีการผ่านสะพานของเรา นี่
คือดีอะเมื่อกี้มาแบบโอ้โหมืดไปเลยจ้ามาพายุ
ด้านบน ก็เป็นอันจบทริปของวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เปิดด้วยฝนนะคะ ปิดด้วยฟ้าเปิดแบบนี้เลยนะคะ ฟ้าสวยมาก แต่ว่าตอนที่มากันแบบ ตอนแรกนี่คือเปียกไปทั้งตัวเลย เพราะว่าฝนมันตกหนักมากนะคะ เพราะฉะนั้นคือใครจะมาเช็คสภาพอากาศกันด้วย แล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันฝนมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจองเรือแนะนำจองแบบสักครึ่งวันนะคะ จะโอเคกว่า ถ้าเราจองเป็นแบบชั่วโมงเดียวอะถ้าไปเจอฝนเหมือนเราอะบอกเลยพังแน่นอน นี่ เมฆฝนก็กำลังจะมาอีกแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศแดดเปรี้ยง เหมือนซักผ้าแล้วก็ตากผ้านะคะตอนนี้ ถ้าอยากรู้ว่าทริปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Those blue eyes.